บรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมของยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเขาได้โทรหาอีริก เทนฮากเพื่อขอโทษที่ทำให้ผิดหวังหลังกุนซือจอมคิดมากโดนปลดจากตำแหน่งบรูโน่เพิ่งทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในเกมที่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเชลซี1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจบเกมมิดฟิลด์จอมโวยวายยอมรับว่าเขาได้โทรหาอีริกเพื่อขอโทษหลังจากอดีตเจ้านายถูกไล่ออกเมื่อวันจันทร์ที่แล้วโดยบรูโน่บอกว่าเรารู้ว่าอีริกโดนปลดมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทุกคนในสโมสรเลยเมื่อผู้จัดการทีมต้องออกไปทีมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดผลงานก็ไม่เป็นใจและเขาคือคนต้องรับผิดชอบสำหรับเรื่องนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นผู้จัดการทีมออกไปคุณเองก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนั่นเพราะทีมทำผลงานได้ไม่ดีนะการปลดผู้จัดการทีมออกนั้นมันง่ายกว่าการปลดผู้เล่น15คนผมได้คุยกับผู้จัดการทีมและขอโทษเขาไปแล้วผมผิดหวังที่เขาต้องตกงานและผมก็พยายามช่วยเขาอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วผมทำประตูไม่ได้เลยพวกเราทำประตูได้น้อยเกินไปและผมรู้สึกต้องรับผิดชอบปกติแล้วผมเป็นคนยิงประตูได้เยอะผมทุ่มเทเต็มที่เสมอเขาทราบเรื่องนี้ดีอย่างไรก็ตามรอยคีนอดีตกัปตันทีมยูไนเต็ดมองว่ามันสายเกินไปการสัมภาษณ์แบบนี้มันน่าอึดอัดสำหรับนักเตะผมไม่คิดว่าบรูโน่แสดงความเป็นผู้นำผมไม่คิดว่าเขาทำได้ดีในฐานะกัปตันทีมยูไนเต็ดผมไม่คิดว่าเขาภูมิใจในตัวเองมากนะคีนกล่าวกับสกายสปอร์ตเหล่านักเตะทำให้ผู้จัดการทีมผิดหวังผมเคยเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมเก่งๆหลายคนและความคิดนี้เมื่อนักเตะพูดว่าผมรู้สึกเสียใจแทนผู้จัดการทีมมันฟังแล้วตังหงิดตังหงิดนะคีนวิจารณ์เหล่านักเตะยูไนเต็ดว่ามีส่วนทำให้อีริกเทนฮากต้องโดนปลดเขาเสริมว่ามันไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมเท่านั้น DNA ของคุณควรบ่งบอกว่าคุณเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมไม่อ่อนข้อไม่ยอมแพ้แต่นั่นคือสิ่งที่ยูไนเต็ดชุดนี้ไม่มีเราไม่สามารถย้อนกลับไปยูไนเต็ดในยุค 80 ได้พวกเขาเป็นทีมที่ผูกติดแชมป์เมื่อคุณมองตาเพื่อนร่วมทีมแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนอย่างไรคุณก็พยายามอย่างเต็มที่แต่ผมไม่อยากลงสนามร่วมกับผู้เล่นชุดนี้เลยสายตาของผมไม่เคยโกหกมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้จัดการทีมเสมอไปหลายคนไม่มี DNA ของยูไนเต็ดทีมยูไนเต็ดชุดนี้น่าเบื่อมากดูไม่มีจุดหมายปลายทางจากมุมมองของผมทีมชุดนี้ยังห่างไกลจากการกลับไปติด top four มาสองตำนานไม่เห็นด้วยอย่างแรงเมื่อแกรี่เนวิลและลอยคีนจวกลิซันโดมาติเนสว่าโชคดีที่ VAR ไม่ให้ใบแดงจังหวะปะทะใส่โคพาเมอร์ขณะที่ไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินเห็นต่างปีศาจแดงเล่นในบ้านขึ้นนำก่อน1-0 จากลูกจุดโทษของบรูโน่เฟอร์นันเดสแต่อีกแค่แป๊บเดียวก็โดนตีเสมอ1-1 จนมาถึงช่วงทดเจ็บเกิดจังหวะปัญหาเมื่อลิซันโดมาติเนสเข้าเสียบไม่โดนบอลใส่โคพาเมอร์แถวกลางสนามโดยร็อบโจนผู้ตัดสินในสนามให้แค่ใบเหลืองพรีเมียร์ลีกแถลงชี้แจง VAR พิจารณาแล้วและยืนยันคำตัดสินไม่ให้ใบแดงเพราะเป็นการเล่นเสี่ยงแต่ไม่ใช่ฟาวล์รุนแรงเนวิลทำหน้าที่กูรูอยู่แสดงทัศนะว่าเมื่อคุณเข้าบอลสูงในระดับหัวเข่าโดยที่ลูกบอลเล่นไปแล้วผมคิดว่ามันคือใบแดงลิซันโดโชคดีมากรอยคีนอีกหนึ่งตำนานยูไนเต็ดเห็นคล้ายกันลิซันโดคือเด็กที่โชคดีเขาไม่มีความสุขที่โดนโค พาเมอร์ทำให้เป็นเหมือนตัวตลกมันคือการปะทะที่ย่ำแย่แต่ลิซันโดไม่ได้สัมผัสใส่โคพาเมอร์แบบเต็มที่และมันโดนที่ส่วนข้างของขามากกว่าแต่หากเขาโดนไล่ออกจะไม่มีใครประท้วงอะไรไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเห็นต่างไปเล็กน้อยมันไม่มีแรงปะทะมากมันไม่แย่เท่ากับตอนที่ผมเห็นในตอนแรกมันดูเหมือนการเฉือนไปที่หัวเข่ามากกว่าการจงใจทำอันตรายใส่คู่แข่งอย่างไรก็ตามนักเตะเชลซีอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดคิดว่าควรเป็นใบแดงเพราะเจตนาเล่นหนักของลิซันโดเช่นเดียวกับเจมี่เลดแนปอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลโดยเลดแนปบอกว่าลิซันโดรู้ดีว่าตัวเองทำอะไรอยู่เขามีนิสัยเล่นน่าเกลียดแบบนี้เขาเข้าบอลสูงอย่างไม่จำเป็นเลยกล้าหน่อยอโมริมแกรี่เนวิลยอมรับว่าเขาอยากให้รูเบนอโมริมทำทีมยูไนเต็ดเล่นฟุตบอลเน้นเกมรุกและไม่ทำตัวเหมือนทีมเล็กๆแบบในอดีตปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของรุดฟานนิสเตลรอยเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเชลซี1-1เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับที่ 13 ของตารางเนวิลกล่าวว่านี่คือการเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกที่แย่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะ 10 เกมที่ผ่านมานั้นมันแย่มากๆและฟอร์มการเล่นก็หลอยโถ้ยคุณไม่สามารถแยกฟอร์มการเล่นออกจากผลการแข่งขันได้และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อผมมองไปที่รูเบนอโมริมผมจึงคิดว่าเขาต้องทำอะไรเมื่อเข้ามาทำงานที่นี่ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องคว้าแชมป์เลยมันอีกไกลมากแค่คิดดูว่าเราจะดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากนักเตะชุดนี้ได้ยังไงนักเตะที่เขาจะเซ็นสัญญาในอนาคตต้องทำให้ทีมเล่นด้วยความเข้มข้นที่สูงกดดันใส่คู่แข่งเหมือนกับทีมชั้นนำอื่นๆผมไม่ได้พูดถึงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเท่านั้นผมกำลังพูดถึงทีมอย่างไบรตันและสเปอร์ด้วยที่ดันสูงดุดันและครองเกมเหนือกว่าคู่แข่งคุณก็รู้ว่ายูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มักจะเหนือกว่าคู่แข่งเสมอคุณรู้ดีว่านี่เป็นสโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมบุกบุกและก็บุกแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นมันน่าผิดหวังจริงๆและผู้จัดการทีมคนใหม่ก็ยังไม่เข้ามาด้วยเขาต้องพยายามดึงศักยภาพผู้เล่นที่ได้รับสืบทอดมาซึ่งเขาจะต้องอยู่กับสิ่งนี้ไปอีก8 เดือนเขาต้องพยายามดึงศักยภาพออกมาให้มากที่สุดและนั่นจะเป็นงานที่ยากลำบากมากๆของเขาแน่นอน